ทักษะขอบคุณให้เก่ง เร่งสปีดความสุขให้ชีวิตที่เหนือกว่า ในชีวิตที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เรามักจะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายข้างหน้า ค้นหาสิ่งใหม่ๆ หรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จนหลายครั้งหลงลืมไปว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการวิ่งไล่ แต่เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในมือ และหนึ่งในเครื่องมืออันทรงพลังที่สุดในการปลดล็อกความสุขนั้น คือทักษะการขอบคุณให้เก่ง การขอบคุณไม่ได้เป็นเพียงมารยาททางสังคม หรือคำพูดที่เราเปล่งออกมาอย่างผิวเผิน แต่การขอบคุณให้เก่ง คือการฝึกฝนจิตใจ ให้มองเห็นคุณค่า มองเห็นความอุดมสมบูรณ์ และมองเห็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา อย่างแท้จริงในทุกๆวัน เมื่อเราสามารถฝึกฝนทักษะนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เราจะพบว่ามุมมองที่มีต่อชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความเครียดลดลง ความสุขเพิ่มพูน และชีวิตก็เปี่ยมด้วยพลังงานบวกอย่างน่าอัศจรรย์ บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสำคัญของการขอบคุณให้เก่ง ในฐานะทักษะสำคัญ ที่สามารถเร่งสปีดความสุขให้กับชีวิตของคุณ พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้คุณสามารถนำไปฝึกฝน และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตได้ทันที แก่นแท้ของการขอบคุณให้เก่ง มากกว่าแค่คำพูด การขอบคุณให้เก่งไม่ใช่แค่การพูดคำว่าขอบคุณ แต่คือ ทัศนคติเป็นมุมมองในการใช้ชีวิตที่เน้นการมองเห็นสิ่งดีๆ และความอุดมสมบูรณ์ การฝึกฝนจิตใจ เป็นการฝึกให้สมองโฟกัสไปที่สิ่งที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ การเชื่อมโยงทางอารมณ์ เป็นความรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างแท้จริงที่มาจากภายใน การยอมรับความจริง เป็นการยอมรับว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีที่มาและมีคุณค่า พลังงานบวก การขอบคุณสร้างพลังงานบวกที่ส่งผลดีต่อทั้งตัวเราและผู้คนรอบข้าง ทำไมการขอบคุณให้เก่ง จึงเร่งสปีดความสุขให้ชีวิต ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยา การศึกษาทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาจำนวนมาก ยืนยันว่าการฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ มีผลดีต่อชีวิตในหลายมิติ 1. เปลี่ยนมุมมองจากขาดเป็นมี กลไก สมองของเรามีแนวโน้มที่จะมองหาปัญหา และสิ่งที่ขาด negativity bias เพื่อความอยู่รอด แต่การฝึกขอบคุณจะเปลี่ยนโฟกัส ให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในมือ และสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เร่งสปีดความสุข เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือหยุดจมอยู่กับสิ่งที่ไม่มี เราจะรู้สึกอิ่มเอมใจกับสิ่งที่มี และความสุขจะเกิดขึ้นได้ง่ายและบ่อยครั้งขึ้น 2. ลดความเครียดและความวิตกกังวล กลไก เมื่อเรารู้สึกขอบคุณ สมองจะหลั่งสารแห่งความสุข เช่น โดปามีน และเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ช่วยลดความเครียด และสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้ การจดจ่ออยู่กับสิ่งดีๆ จะช่วยลดพื้นที่ในสมองสำหรับความคิดที่วิตกกังวล เร่งสปีดความสุข คุณจะรู้สึกสงบและสบายใจมากขึ้น ความทุกข์จากความเครียดจะลดลง ทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ 3. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน กลไก ความเครียดเรื้อรัง บั่นทอนระบบภูมิคุ้มกัน แต่การขอบคุณช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล ซึ่งส่งผลดีต่อภูมิคุ้มกันของร่างกาย เร่งสปีดความสุข เมื่อร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย คุณก็จะมีพลังและมีสุขภาพที่ดี ที่จะออกไปใช้ชีวิตและทำกิจกรรมที่คุณรัก 4. ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ กลไก การรู้สึกขอบคุณก่อนนอน ช่วยให้จิตใจสงบ ลดความคิดฟุ้งซ่าน และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนหลับ เร่งสปีดความสุข การนอนหลับที่มีคุณภาพส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์ พลังงาน และความสามารถในการทำงานของคุณในวันถัดไป 5. เพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง กลไก เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของตนเอง หรือสำหรับโอกาสที่ได้รับ คุณจะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และมีความสามารถมากขึ้น เร่งสปีดความสุข ความมั่นใจในตนเองที่เพิ่มขึ้น จะช่วยให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิต 6. เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กลไก การแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อผู้อื่น สร้างความรู้สึกดีๆ และความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น การชื่นชมซึ่งกันและกันคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เร่งสปีดความสุข เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คุณจะได้รับพลังงานบวก การสนับสนุน และความสุขจากการเชื่อมโยงกัน
7. เพิ่มความยืดหยุ่นทางอารมณ์ resilience กลไก คนที่ฝึกขอบคุณจะสามารถมองหาข้อดี หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีกว่า ทำให้พวกเขาสามารถฟื้นตัวจากความผิดหวัง หรือความทุกข์ได้เร็วขึ้น เร่งสปีดความสุข ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไร คุณจะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น และหาทางกลับมามีความสุขได้เร็วขึ้น 8. เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น กลไก เมื่อคุณเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวก และแสดงความขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง มองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตมากขึ้น เร่งสปีดความสุข การได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังบวกในสังคม ก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ฝึกฝนทักษะขอบคุณให้เก่ง แนวทางปฏิบัติเพื่อเร่งสปีดความสุข การขอบคุณเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ และยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น นี่คือแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที 1. เริ่มต้นด้วย gratitude journal บันทึกสำนึกรู้คุณ วิธีปฏิบัติ ทุกวันก่อนนอนหรือตอนเช้า ให้เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณอย่างน้อย 3-5 ข้อลงในสมุดบันทึก ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ อาจเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่น ขอบคุณสำหรับกาแฟหอมๆวันนี้ ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าที่สดใส ขอบคุณที่ได้คุยกับคนที่รัก หรือขอบคุณสำหรับโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เคล็ดลับ พยายามเขียนให้เจาะจง และรู้สึกถึงความซาบซึ้งใจขณะเขียน 2. ขอบคุณด้วยวาจาและด้วยใจในทุกโอกาส วิธีปฏิบัติ ฝึกพูดคำว่าขอบคุณอย่างจริงใจกับผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านค้า คนขับรถเมล์เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว หรือคนรัก เคล็ดลับ ให้มองตาผู้ที่เราขอบคุณ และรู้สึกถึงความหมายของคำนั้นอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่พูดไปตามมารยาท 3. สแกนหาความสุขในสถานการณ์ประจำวัน วิธีปฏิบัติ ในแต่ละวันจงตั้งใจมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดยามเช้า เสียงนกร้อง กลิ่นอาหารอร่อยๆ รอยยิ้มของคนแปลกหน้า หรือความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ที่ได้รับ เคล็ดลับทำเป็นเกมส่วนตัวเช่น วันนี้ฉันจะหา 3 สิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณให้เจอ 4. เปลี่ยนมุมมองในช่วงเวลาที่ยากลำบาก วิธีปฏิบัติ เมื่อเผชิญกับปัญหา ความผิดหวังหรือความทุกข์ ลองถามตัวเองว่า ฉันสามารถเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง หรือมีแง่บวกอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องนี้หรือไม่ เช่น ขอบคุณที่ได้เรียนรู้บทเรียน ขอบคุณที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เคล็ดลับ นี่ไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึกไม่สบายใจ แต่เป็นการมองหาโอกาสในการเติบโตในทุกประสบการณ์ 5. ฝึกสมาธิแบบสำนึกรู้คุณ gratitude meditation วิธีปฏิบัติ หาสถานที่เงียบสงบ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆ นึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทีละอย่าง สัมผัสความรู้สึกซาบซึ้งใจในคุณ เคล็ดลับ ทำเป็นประจำทุกวัน วันละ 5-10 นาที จะช่วยให้จิตใจสงบ และเพิ่มความสามารถในการสำนึกรู้คุณ 6. เขียนจดหมายขอบคุณถึงคนสำคัญ วิธีปฏิบัติ เขียนจดหมายถึงคนที่คุณรู้สึกขอบคุณจริง ๆ ที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ หรือไม่เคยมีโอกาสได้บอกความรู้สึก เคล็ดลับ คุณไม่จำเป็นต้องส่งจดหมายนั่นก็ได้ แค่การได้เขียนความรู้สึกออกมา ก็เป็นการเยียวยาจิตใจแล้ว 7. ใช้เวลากับธรรมชาติและสำนึกรู้คุณ วิธีปฏิบัติ ออกไปเดินเล่นในสวน นั่งริมทะเล หรือปีนเขา สังเกตความงามและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และสำนึกรู้คุณสำหรับอากาศบริสุทธิ์ แสงแดด และความงดงามที่ธรรมชาติมอบให้ เคล็ดลับ ปิดโทรศัพท์มือถือ และอยู่กับธรรมชาติอย่างเต็มที่ 8. จำกัดการบริโภคข้อมูลเชิงลบ วิธีปฏิบัติ การเสพข่าวร้ายหรือโซเชียลมีเดียมากเกินไป อาจทำให้เรามองโลกในแง่ลบได้ง่ายขึ้น จำกัดเวลาในการเสพสื่อเหล่านั้น และเลือกติดตามเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ เคล็ดลับ สร้างความสมดุลในการรับข้อมูล เพื่อปกป้องพลังบวกของคุณ บทสรุป ความสุขอยู่ในมือคุณแล้ว การขอบคุณให้เก่ง ไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่ดี แต่เป็นทักษะสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างมหาศาล มันเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถใช้ได้ฟรี ไม่มีวันหมด และให้ผลตอบแทนเป็นความสุขที่ยั่งยืน เมื่อคุณเริ่มต้นฝึกฝนทักษะนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่า โลกใบเดิมที่คุณเคยเห็น จะกลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความงาม ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาส ความเครียดและความกังวลจะลดน้อยลง ความสัมพันธ์จะดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกในแบบฉบับของคุณเอง จงเริ่มต้นฝึกฝนทักษะขอบคุณให้เก่งตั้งแต่วันนี้ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การรอคอยสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น แต่อยู่ที่การมองเห็นและซาบซึ้งในสิ่งที่ดีๆ ที่มีอยู่ในทุกขณะจิต คุณพร้อมที่จะเร่งสปีดความสุขให้ชีวิต ด้วยการขอบคุณให้เก่งแล้วหรือยัง